สีขาวดีกว่าใหญ่เลย
นี่ครับเบอร์ L
อันนี้คือ
เอานะ
ลานกลางเต็นท์
เอานะ
ดอยผ้าห่มปกนะครับเพิ่งจะเคยขึ้นมาเป็นครั้งแรกเหมือนกัน นะครับนี่ จะมีนี่ครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ของอุทยานเขา ผู้พิชิตดอยผ้าห่มปก นี่ครับแล้วก็เดินเข้ามา อันนี้จะเป็น กล้วยไม้ใช่ไหมกล้วยไม้ของดอยนี้ โอ้โหเยอะมากครับ152 ชนิด มีเอื้องสิงโต นะครับนี่เข้าไปดู
ทำคดี ที่แก่
ของฝากของที่ระลึก นะครับ
นี่ถ้านอน
เต็นท์มีให้เช่านะครับเต็นท์ให้เช่า
เรื่องเลย เต็นท์ทั้งหมดทุกอย่างเลย
ผ้าห่มผ้านอนถุงนอนมีให้เช่าหมดครับ
สีขาวดีกว่า แล้วมันมีแต่
เนี่ยจะได้ไหมเนี่ย
ได้ดีอ่ะ
นี่ครับ
เนี่ยจะได้ไหม
นี่คืออุปกรณ์การนอนที่เราจะสามารถ
ML สีขาว
ขึ้นมาแล้วก็มาเช่าของ
มีตัวนี้
ที่เจ้าหน้าที่เขานี่ได้เลยนะครับ
ตอนเช้าเหรอ
โอ้หนาวครับหนาวครับตอนนี้ประมาณ ลมแรงมากครับ
ตอนนี้ไม่ใช่ครับ
กิ่วลมเขาชื่อกิ่วลมกิ่วก็แปลว่า
ต่ำสุดวันนี้
ช่องหรือรับ
ตั้งแต่เมื่อคืน
ก็แปลว่าช่องลมหรือรับลมบ้านเราเนี่ยแหละครับ
แล้วมีต่ำกว่านี้ไหม
มี
ที่ผ่านมา
ช่วงก่อนมีครับ-1ครับ
-1เลย ก็เป็นน้ำแข็งเลย
มีครับ
โอ้โห -1
แถวนี้เป็นน้ำแข็งหมดครับ
ครับตัวนี้ตัว
น้ำแข็งขาวโพลนเลย
ครับ
ถูกไหม
-1 องศา
อยู่
อันนี้
แค่นี้ยังต่ำ
รูป ตอนนี้ต้องเดินไป3.5 กิโลครับ
แต่เราไปไหมครับ
โอ้ไม่ครับยอม
ตัวมันใหญ่แม่งนะ ใหญ่เกินอ่ะเปลี่ยนสีดำดูแล้วเนาะ
โอเคนะครับเขากำลังเลือกซื้อเสื้อเลือกซื้อของที่ระลึกกลับบ้านกันไปคนละชิ้นสองชิ้น ผมก็เพิ่งจะเคยมานะครับเนี่ย คืนมาหลายดอยแล้ว โอเคนะครับถ้าถ่ายบิดไปทางขวามันจะย้อนแสง เอาแค่นี้ก่อนครับ